ฮ่าฮ่าวันนี้ก็เป็นวันhalloween ฮ่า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 ทำไมทุกคนเป็นนี่กันหมดเนี่ยโอ้ยเจ้ามาเถอะฉันจะไปปาร์ตี้ฉันจะไปวันhalloweenวันนี้แหละบ๊ายบาย โอ้โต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 เอาเฮ้ย โอ้ทำไมฟ้าผ่าเนี่ยโอ้ เออฉันคิดว่าฉันค่อยไปดีกว่าแล้วกัน Sniper Sniper นายตายหรือยัง Sniper Sniper นายตื่นเดี๋ยวนี้ Sniper โอ้แม่งเพื่อนกูอาการหนักเละ แต่ก็เอาเถอะ ไม่มีอะไร นี่ช็อกโกแลตยำอร่อย ไอ้เชี่ยอะไรอ่ะ อยากกินช็อกโกแลตเหรอ ก็ไปซื้อเองดิ อ่ะอะไรอยู่ข้างนอกอ่ะอะไร หน้าต่างเหรอ ฉันก็ว่ามันอาจจะไม่มีอะไรโอ้โหเพื่อนกูแม่งการหนักเละ โอ้ไอ้สเกลก็เหมือนกันโอ้โหแม่งหนักทั้งคู่ เอาวะ ต้องมีอะไรข้างนอกแน่นอนเลย ที่ทำให้เกิดเพื่อนฉันกลายเป็นแบบนี้ โอ้เอาเดี๋ยวเวลาปราบผีแล้วชึบนี่ใส่นี่ไม่ใช่โอ้ยจับตา นี่ปืน มาเลยไอ้ผีเวนมึงกำมาที่มาหลอกเพื่อนกูจึบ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  ก็มาดิครับ เฮ้ยเฮ้ยเสียงเงี้ยอะไรวะ เปิด ไม่เป็นแล้ว เฮ้ย โคตรน่ากลัวเลย ไม่มีใช่ไหมเฮ้ย โอ้โห โอ้สถานตรงนู้นโคตรมืดชิบหายเลยเฮ้ย อะไรอยู่ในกล่องอ่ะ โอ้อะไร โอ้ซักศพ โอ้โหคณิตศาสตร์โอ้โหกูอยากจะอ้วกเออ รุ่นนี้กูไม่น่าเรียนนี่คณิตศาสตร์เลย โอ้เฮ้ยแล้วใครเป็นเมนวะเนี่ย ฉันรู้สึกว่านิ้วทีนี่มันแปลกๆเนี่ย อ้ายใครพูดเนี่ย อ๋อนี่ฉันคิดไปเอง อ้ายอ้ายมึงเด็กกันอยู่ทำไมเนี่ยอ้ายอ้ายอ้าย โอ้ยฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอ่ะ เจ็บชะมัด ของพยาบาล นี่ได้จะช่วยผมได้นะครับ ว้าวช่างสุดยอดจริงฉันรู้สึกดีขึ้นแล้วเฮ้ยเสียงอะไรวะเฮ้ย โอ้มึงเดินไม่เป็นไรวะเนี่ยไอ้ ไอ้ อย่าทำอะไรกูเลย
เฮ้ยเนาะฉันขอโทษนะ ที่ฉันทำนายมาตัวนายกว่านี้ฉันก็จะต้องทำก็ดีมากกว่านี้เพราะฉะนั้นนายให้อภัยฉันได้เปล่า
ไม่เว้ย แกอย่ามายุ่งกับเพื่อนของฉันอีกเข้าใจไหมไอเด็กหม้อเสือ ให้เสียงภาษาภาคไทยโดย go kong satunio mic TV ขอบคุณคลิปต้นฉบับด้วยนะครับผมอยากให้ผมพากย์อะไรนะครับก็คอมเมนต์คลิปใต้ล่างด้วยนะครับผม สำหรับนี้ก็บายจ้า